นี่เกล็ดมังกรจัมโบ้นะฮะต้นนี้ อุดมสมบูรณ์เยอะ อันนี้อายุเพิ่งหนึ่งเดือนกับอีกสองสัปดาห์ ความสมบูรณ์ ของแต่ละต้น อันนี้จำนวนแปดไร่นะฮะปลูก เมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบ ความสมบูรณ์ ดีมาก อยู่ที่บ้านน้องบากตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะ สองต้นนี้สมบูรณ์นะ นี่คือผมเด็ดกิ่งมันทิ้งมันสมบูรณ์ มันใหญ่ ต้องเด็ดทิ้งนะครับ